รองโจ๊กเผยคดีทุนจีนสีเทา การสืบสวนคืบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ ย้ำกรณีชูวิทย์แฉอดีตเลขาปปง.ไม่เกี่ยวตำรวจ รองผบตร.เผยคดีทุนจีนสีเทาการสืบสวนคืบหน้าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์รอผบชน.นำเข้าสำนวนการสอบสวนย้ำกรณีชูวิทย์แฉอดีตเลขาปปง.ไม่เกี่ยวกับตำรวจไล่ตรวจสอบข่าวนอมินีตู้ห่าวทิ้งใบจองบ้านหรูวันนี้ สิบเก้า ธันวาคมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวถึงความคืบหน้าการดำเนินคดีกับกลุ่มทุนจีนสีเทาว่าคดีนี้พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสร์ผบตร.ได้มอบหมายทางพลตำรวจโทธิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเป็นหัวหน้าพนักงานสืบสวนสอบสวนคดีนี้ยังดำเนินการอยู่วันนี้มีอัยการสูงสุดมาร่วมเป็นที่ปรึกษาแล้วซึ่งยังอยู่ระหว่างการทำสำนวนการสืบสวนสอบสวนพยายามเร่งรัดกันอยู่ส่วนประเด็นของปปง.เรื่องที่นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์แฉต่างๆเป็นส่วนของปปง.ซึ่งจะต้องให้ทางปปง.ดำเนินการไปส่วนเรานั้นไม่เข้าไปเกี่ยวข้องเพราะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดเท่าที่ตนฟังเป็นเรื่องเกี่ยวพันกับอดีตเลขาธิการปปง.ต้องให้ทางปปง.เป็นผู้ชี้แจงไม่เกี่ยวกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติคดีทุนจีนเราต้องตั้งต้นให้ถูกว่าเป็นคดีความผิดที่เกี่ยวเนื่องกับยาเสพติดยึดทรัพย์ไม่เกี่ยวกับที่นายชูวิทย์แฉในส่วนของตนกำลังเร่งรัดในการสืบสวนอยู่ทั้งเรื่องเส้นทางการเงินเรื่องความเชื่อมโยงเพื่อจะนำพยานหลักฐานไปมัดตัวกับผู้ต้องหาให้ครบในส่วนการสอบสวนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลดำเนินการอยู่แล้วและมีความชัดเจนขึ้นโดยมีอัยการสูงสุดกับคณะอัยการทั้งหมดมาเป็นที่ปรึกษาวันนี้สำนวนก็เข้าสู่กรอบของแนวทางแล้วยังเหลือการรวบรวมพยานหลักฐานในการมัดตัวผู้ต้องหาและผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดไม่มีอะไรที่น่ากังวลส่วนการสืบสวนแน่นอนว่าต้องก้าวหน้ากว่าการสอบสวนหากคิดเป็นเปอร์เซ็นต์การสืบสวนคืบหน้าไปเกือบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแต่วันนี้อยู่ที่ผบชน.จะนำรายละเอียดของการสืบสวนเข้าสู่สำนวนการสอบสวนซึ่งต้องใช้เวลาเพราะต้องรอเอกสารอย่างเป็นทางการจากธนาคารเอกสารจะเข้าสู่สำนวนได้จะต้องมีการรับรองแต่การสืบสวนไม่ได้ใช้การรับรองพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวถึงกรณีการรับประทานอาหารร่วมกับนายชูวิทย์เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมาว่ากรณีดังกล่าวไม่เกี่ยวกับเรื่องคดีเรื่องที่ทานข้าวกับนายชูวิทย์เป็นเรื่องข้อมูลซึ่งผบตร.นัดมาทานข้าวเพื่อจะเอาข้อมูลที่ถูกต้องนายชูวิทย์จะได้ไม่ต้องเอาออกไปพูดหมายความว่าเอาข้อมูลมาให้ผบตร.เสียเลยมีข้อมูลอะไรก็เอามาให้แล้วเราเป็นคนดูข้อมูลว่าข้อมูลไหนเราจะเอาไปทำงานได้ข้อมูลไหนที่ไม่เกี่ยวข้องวันนั้นทานข้าวไม่เกี่ยวกับเรื่องปปง.
เรื่องปปง.เป็นเรื่องของหน่วยงานอีกส่วนหนึ่งเราไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวส่วนนั้นเมื่อถามว่าเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปเกี่ยวข้องขณะนี้มีทั้งหมดกี่รายพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าเจ้าหน้าที่มีแน่นอนขอให้ใจเย็นๆวันนี้กำลังเร่งรัดทำอยู่ผมจะแถลงอีกครั้งหนึ่งเพราะขณะนี้มีสำนวนอยู่ สามถึงสี่ สำนวนแยกกันไปถ้าสำนวนผมกำกับอยู่ส่วนรายละเอียดสำนวนต้องสอบถามกับผบชน.ในเรื่องการสั่งคดีวันนี้ก็ใกล้แล้วเพียงแต่ต้องนำพยานหลักฐานทั้งหมดเข้าสู่สำนวนให้ได้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงส่วนที่มีข้อมูลว่าตั้งแต่มีการจับกุมตู้ห่าวนอมินีที่ซื้อบ้านหรูได้ทิ้งใบจองซื้อบ้านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าส่วนนอมินีที่ซื้อบ้านหลายหลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบของกรมที่ดินส่วนเรื่องการดำเนินคดีหากพบการกระทำความผิดว่าเป็นนอมินีหรือสวมบัตรก็จะดำเนินการขณะนี้กำลังไล่ตรวจสอบอยู่ส่วนกรณีทิ้งใบจองยังไม่ทราบยังไม่มีข้อมูลในส่วนนี้ผมจะรับไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
นะก็ไม่เกี่ยวกับในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับคดีทุนจีนนะวันนี้เราต้องตั้งต้นให้ถูกว่าวันนี้เป็นคดีความผิดที่เกี่ยวเรื่องยาเสพติดนะครับยึดทรัพย์นะซึ่งที่คุณชูวิทย์แฉนั้นก็ไม่เกี่ยวกันนะครับในส่วนของผมเนี่ยกำลังเร่งรัดเรื่องการสืบสวนอยู่นะครับนะทั้งเรื่องเส้นทางการเงินเรื่องความเชื่อมโยงนะครับนะเพื่อจะเอาพยานฐานเนี่ยไปมัด ตัวผู้ต้องหาให้ครบ